Buenos días อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BenjaDavid คู่รักนักกินนักเที่ยว by สะใภ้สเปน วันนี้เป็นมากับนาตาเลียนะคะทุกคน วันนี้เราพามาที่ Mercadillo เย้
Mercadillo.
Yeah. นี่นะคะทุกคนนี่คือตลาดนัดของคนสเปนนะคะ ตลาดนัดเรียกว่า Mercadillo ค่ะ ก็คล้ายๆตลาดนัดบ้านเรานะ แต่ว่าขาดแค่ไม่มีอาหารสดแล้วก็ไม่มีพวกอาหารที่ทำสำเร็จแล้วมาขายนะคะ แต่ว่ามีผักผลไม้นะคะทุกคน นี่ทุกคนร้านกระเป๋านะคะ นาตาเลียจะชอบแวะร้านนี้ตลอดเพราะว่ามันจะมีกระเป๋าหนังแท้ค่ะ แต่ว่ามันก็มีของก๊อปเหมือนกันนะ ต้องแบบตาดีได้ตาร้ายเสียเนาะ In the border? In the one that yeah. Oh, okay, then I'm not gonna buy. You know, it's cheap, but if it has nothing, so it's nothing. You know, I'm like you. No, that one you can fight with those things. โอเค ฝั่งนี้นะคะทุกคน ฝั่งนี้เป็นโซนผักผลไม้ค่ะ เห็นไหมทุกคน คนเยอะมาก เยอะมากๆ ดูนะ เนี่ยทั้งถุง มันฝรั่งทั้งถุงอ่ะ มันฝรั่งทั้งถุง3 ยูโรเองค่ะ Tomate un kilo por 1,50 มะเขือเทศ1กิโล 1.5 ยูโรนะคะทุกคน นี่ส้ม5กิโล 3.5 ยูโร เลิศสุด สุดสุด Alcachofa. I love alcachofa. Lily, I eat a lot.
I only can eat yours.
<laughs>
Those ones which you're cooking.
อุ้ย mango มะม่วงค่ะทุกคนมะม่วง มะม่วง2กิโล 1.99 ยูโร โคตรถูก
3 kilos de plátano, 2 euros, no sé quién lo ve.
Qué fiesta, ¿no?
Oh yeah.
ทุกคนคะบรรยากาศนะคะ นี่คือบรรยากาศจริงๆนะ นี่คือตลาดนัดของสเปน ทุกคนก็จะตะโกนแข่งกันราคาแบบของฉันถูกกว่าอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ดีอะเป็นคิดถึงบรรยากาศนี้มากเลย นาตาเลียน่าจะซื้อมะเขือเทศนะคะ เพราะว่านางชอบกินอ้อไม่ใช่ อันนั้นคือ พีชลูกพีชนะคะ So nice.
Remember they put standing here always the same places. I even can recognize.
Yeah, the same shop. They always be here.
Plátanos de Canarias, señora, nadie pide la vez. 3 euros el kilo de nueces, 3 euros el kilo de nueces. Ciruela, saco los plátanos, balbúa.
<laughs> Es no tu cara, entonces no necesita que pagar. <laughs> He said, you like me, you pay me. <laughs> โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ช้อปปิ้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นาตาเลียได้ข้างในกระเป๋าเป็น 1 ยูโรมะเขือเทศใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้ดอกกะหล่ำ1ยูโรเหมือนกัน <laughs> ถัดมาเป็นซูกินี่
No.
1ยูโรเหมือนกัน <laughs> แล้วก็นี่ tomate cherry มะเขือเทศเชอรี่นะคะ 1ยูโรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสรุปแล้ววันนี้นาตาเลียหมดไปแค่4ยูโร <laughs> 4ยูโร 1 2 3 4 กิโลกรัม Oh, 5 kilogram. Oh my god, you have two bag.
Oh no.
Really?
Yeah.
Oh my god, you are the tomate eating.
No, this is not a tomato. This is not tomato.
<laughs>
It's like albaricoque or what?
Ah, okay. <laughs> Oh, the peach one. So today you spend €5 for all of these 5 kilogram.
1, 2,
Yeah, 5
Ah, five?
5 5 euro and 5 kilogram.
Ah, a little bit more because something was €1 50.
Ah, okay.
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้เบนด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าอาทิตย์หน้านะ ถ้าอากาศดีแบบนี้ เพราะว่าวันนี้คือแดดออกเนาะฟ้าสดใสมากเลย แต่ว่าเมื่อวานนี้นะทุกคนเบนจะบอกว่าฝนตกหนักมาก แล้วก็ฟ้าครึ้มทั้งวันเลยค่ะ ก็ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจเบนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป ยังไงแล้ววันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย